สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาใส่บ่วงหนูครับผม ทางหนูก็เป็นนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับผม ทางแบบนี้มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับท่านผู้ชม มันก็บอกไม่ถูกนะครับ มันดีที่ว่ามันดักง่ายครับผม มีทางก็ได้ตัวครับ แต่ ข้อเสียมันก็คือแบบกลัวเจ้าของนาครับมาจุดไฟครับผม มันก็หลายอย่างนะครับ เจ้าของนาจุดไฟแล้วก็หมาจะกวนนกจะกวนครับผมนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันนะครับผม เอาครับผมเดี๋ยวให้ชมทางนู่นนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม มันจะมีทางนะครับนี่วิ่งนะดูดีๆครับสังเกตดีๆนะครับ ก็ดักตามทางเก่าของมันเนี่ยครับทางเก่าที่หนูวิ่งแต่ก่อนนะครับ ท่านผู้ชม รอยวิ่งมานี่นะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็ใส่ดักไว้เลยนะครับนี่ ทางนู่นมันก็ สังเกตไม่ยากครับถ้าเกิดเราทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ครับทางนู่นเนี่ย นี่ทางนู่นนะครับท่านผู้ชม เอาครับเดี๋ยวจะใส่ ให้ชมนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชมผมใส่ไว้ตรงนั้นคันนะครับ ที่ใส่ไว้คือตรงนั้นเฉพาะมีทางมาจากรูมันมีรูอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ นี่ครับรู นี่ครับมันต้องมานี่รอยวิ่งตรงนี้ครับ ขึ้นนี่ครับก็เลยใส่ไว้ที่สูงๆหน่อย เป้าหมายคือตรงนั้นน่าจะ ชัวร์กว่าครับตรงนั้น แล้วก็จะให้ดูตรงนี้ครับนี่ สังเกตดีๆครับมันจะเป็นทางนู่นนะครับท่านผู้ชม มองดีๆครับทางนู่นวิ่งขึ้นไปนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ซ้อนตรงนี้อีกคันหนึ่ง เพื่อความชัวร์ครับ ใส่ยากนะครับท่านผู้ชมไม่แข็ง ยิ่งแข็งมาก โอเคได้แล้ว นี่ครับผม บ่วงก็ใส่สูงกว่าพื้นนะครับท่านผู้ชม ใส่สูงกว่าพื้นครับ รอยวิ่งทั่วหมดเลยครับท่านผู้ชม ดักไม่ถูกเหมือนกัน นี่ ทางแนวนี้ นี่เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้สักคันหนึ่งท่านผู้ชม แหวกให้มันดีๆหน่อย ใส่ทิ้งไว้ครับตรงนี้สักคันหนึ่งนี่ รอยอย่างเงี้ยครับได้ตัวอยู่ ท่านผู้ชมครับ ดูชัดๆนะครับนี่ ทางนู่นครับมาเนี่ยลอยมา เนี่ยลอยนู่มาทางนี้ครับ ลอยนู่มุดมานี้ครับเนี่ย แหวกดูดีๆนะมาเป็นปองครับ ข้างล่างครับ นี่ครับผมก็ใส่ไปทางนี้ครับผม นี่ครับบ่วงผมนะ เรียบร้อยแน่ ถ้าคืนนี้ออกมาทางนี้เรียบร้อยผมแน่ ไม่รอดครับคืนนี้ชายป่าอย่างนี้ แก้วเลยนะหนูชายป่าอย่างเงี้ยหนูดีครับผม แล้วหนูจะตัวสวยๆด้วยแถบเนี้ย เดี๋ยวลุ้นกันครับค่ำคืนนี้ครับผม สวัสดียามค่ำคืนครับนี่ครับผม
สวัสดีครับ
ทีมงาน
พบกับ นายเอะนักล่าบ้านทุ่งครับผมวันนี้มาเยี่ยมเยียนอาจารย์ครับ
ทีม
มาเบิ่งวิถีเซียนพี่น้อง
<laughs> ทีมงานครับผม
ฝากกดติดตามน้ำเลยนะครับ ไป
วันนี้
อาจารย์ใช้ไปทางไหนล่ะ
นี่ทำทางนะเนี่ยคันนี้แหละ
โอ้ วังเว้นน่ะกบกระโดดเลยอาจารย์
เด็กเก็บหนู
เด็กเก็บหนูครับอันนี้
<laughs> วันนี้มีเด็กเก็บหนูครับ
ครับ
นี่ตรงนี้แหละ ตามคันนี้ไปเลย เอาครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ลุ้นกันครับผมได้กี่แต้มครับผม ถ่ายให้ชมเป็นช็อตๆเหมือนเดิมครับ เนี่ยเลย ข้างล่างก็เดินง่ายดี
ล่างแล้วลั่นอาจารย์
ลั่นนะ
ลั่น
มีชนไหมเอ่ยมีแต่ลั่นมีแต่ชนดีเนาะ
อุ้ยตัวน้อย
โอ้
ส้นสองหลังเลย
ชนสองล่างเลย
โอ้
โอ้ติดนูนตวงครับนู่นนู่นนู่นโดดดิ้งดิ้งดิ้ง
ไป เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งกันมัน
เบิ่ง
พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ตัวสวยอยู่ตัวสวยอยู่
สวยไหม
สวยสวย ห้ามยกหัว
แจ๋ว <laughs> แจ๋ว
พี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้
แต้มแรกมาแล้วโอ้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สวยงามครับผมเอาครับเดี๋ยวตั้งบ่วงกันก่อนครับผม
ครับ
หนูน้อยชนเยอะครับว้าว ดูนี่หนึ่งแต้ม
เฮ้ยนี่ยังไง
นี่
ไหนล่ะ
ไง
เบิ่งเนี่ย
นี่ หนูน้อยไม่ใหญ่มาก
หน่อยป่ะ ฮ่ามีหนูตัวหนึ่ง สวัสดีครับพี่น้องอาจารย์ได้หนูตัวหนึ่ง
<laughs>
นี่ผมไม่ได้ว่างไว้นี่เห็นว่านี่ตรงวิธีเสี้ยนนี่หลีนี่ถึงที่ถึงนี่เห็นว่านี่ พร้อมแดนออกมาจากฝุ่นปุ๊ดวุดนี่ข้างมัน ต้องเบิ่งเป็นนี่ดี
ทางไม่ค่อยชัดหรอก
เดี๋ยวผมไปตั้งบ่วงข้างล่างหน่อยครับ
ฮะ
ข้างล่างเห็นไหมเป็นตะหนิบเลย
นอน ดูเอาครับโอ้โห
ออกจากหูเลยวะ
ตายปากรูครับ
<laughs> วิธีเสี้ยนนี่เดียวพี่น้องเบิ่งไงเนี่ย
<laughs> เออ
เป็นแปลนทางเป็นแปลน
เออ
บ้านนอกเฮานี่บ่ใส่เลยแน่นอน
เออ
นี่ใส่ครับ
ใช่
เป็นไงครับ สุดยอดอุ้ย ตื่นขาเจ้าของ
ยัง <laughs> กะว่ายังไงมันก็ต้องมีตัวแล้วว่าใส่ไป
แน่นอนนี่มันออกหูอยู่แต่ตัวน้อยมันแลนก่อนสำนั่น
ตัวเล็กเยอะ
ตัวเล็ก
ผลงานอีกแล้วเหรอ
จวดขนาด
จวดขนาดโอ้ตัวนี้ตัวสวยนะ
ตัวงามอยู่
ตัวงามตัวงาม
คนลิงอิวเลยว่ะ ใส่เป็นแปลนกระเถืองหนูตีอยู่นี่
ช้า
เฮ้ยเขาที่มาหาว่าเฮามาเอาหนูมาปักบ่อาจารย์
หนูเลี้ยงไว้
วะเดี๋ยวว่า ป้าเจ้ามาเจ้าคือใส่หนูเป็นแปลนมันก็ถือว่าซั่น
หนูเลี้ยงไว้ หนูเลี้ยงไว้นี่
<laughs> ทงหน้ากว้างขนาดนี้นะสิมาดูปักด
<laughs> เลี้ยงไว้ทุ่งนาไม่รับด้วยใครห้ามมาดักนะ
ี มาเลยนะครับ กัน
ยัง โว้
โอ้ย อันเจ้าของหน้าดีให้นี่ปล่อยมันเถอะ
บ่วงม่านขนาดครับผม
เฮ็ดจังไดมันสิกัดมือผมไหม
โอ้ตาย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 
บ่ได้ใส่ถุงมือผม มาผมจับให้
โอ้ บ่วงม่านขนาดครับผม
จับให้ อาจารย์เอาปล่อยมันเถอะปล่อยมัน ปล่อยมันปล่อยมัน เจ้าของหน้าอย่ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยเด้อ ปล่อยตรงนี้ตรงนี้นะไปนะ
ไปไป
ไป
ไปไปไงก่อนเด้อหำเด้อ
ไปใหญ่นะ
ไปมีความสุขกันเด้อ
<laughs>
พี่
เป็นไง
หลังจากไงแล้วนะอาจารย์บ่วงหมานเจ้าอ่ะ
โอ้ยขาล้มเหรอ
วันหลุมอุ้มอยู่นี่แต่ว่าท่านจับบ่มีมือ เอาอาจารย์มาเบิ่งอ่ะ
เอาครับ เป็นไงโอ
เอาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะ
้ แจ๋วแจ๋ว
มันคือพันหนุ่มอุ้มมึงซะ
โอ้ขันหักอีกต่างหากโอ
คันหักโอ้คันเสียเลย
้
งามอยู่งามอยู่
งามงาม
โอ้เอาสั่น
สวยงามเฮ้ยข้างหน้าขันนะ
เฮ้ยใส่ เอา อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ยอาจารย์กันเขามาซาเนี่ยถึงนกกินแท้ หำมันถืออันนี้แล้วหำมันถึงนกเจาะ
ใช่ไหม
หำโป่งเลยตัวนี้อาจารย์
โอ้
กันมาซาเนี่ย
สวยงามครับตัวนี้ตัวใหญ่
ใส่เอายก เอา
นี่ไง
ใส่
สวย
เดี๋ยว โอ
เว็บ้ แจ๋วแจ๋ว
ฝีมืออาจารย์ครับสวยพี่น้องสวยโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่หนูต้องขาวใส่หนูพุก โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขนาดว่ะ โอเค โอเค พี่น้อง
ไง โดนไง
หนูต้องขาวใส่หนูพุกเลยนะ
โอ้โหไฟใหญ่นะเป้งไง
เด็กการ นี่ครับพี่น้องเป็นไงอาจารย์ผมแน่นอนวะ
<laughs> ฝีมือสุดยอดแจ๋ว
ฝีมือ แก้ว ที่หากินแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่ง
ทีมงานบอกข้างหน้าโดนครับ โดนกี่ตัวตัวเดียวไง
นี่ โอ้พี่น้องครับ งามอยู่ตัวนี้3 ขีด 2-3 ขีด งาม เข่าข้อเลย
แจ๋ว แจ๋วเข้าคอ
แก้ว very good อ่ะ
เอา
มาเบิ้งครับมาเบิ้งพี่น้อง
ติดแล้วทีมงานบอกติดแล้ว <laughs> ไหนเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งบอกติดแล้วติดแล้ว
อู้ อู้
โอ
อู้
้
อู้ คักขนาด
แจ๋วว่ะ
โอ้ยงามงามงาม
สวยอยู่
หนูออกจากป่า
นู่นออกจากป่าเลย
หมอก็ใส่กับเหล็กแน่หมอนี่
ใส่กับเหล็กใส่ดวงใส่อะไรดี ดูข้างในนะเนี่ย
แม่นเป็นทางเรียน
เราย่อนไปเงี้ยแจ๋วเลยนะ
นะเห็นว่าโอ้ยพี่แอดว่าเดี๋ยวดวงมา
ลืมแล้วผมว่าจะเอาดวงมาแล้วผมลืม
นี่นะนี่นะ
เดี๋ยวล่างมาใส่ได้นู่ไม่ไปได้หรอกนู่อยู่ในนี้แหละ
แม่น มานี่ อู้
สวยงาม
จับตัวจับตัวเดี๋ยวดิดเลย
เนี่ยดินหลุด
พี่น้อง เข่าข้อเลยครับ ไม่ตาย นี่คือดักหนูแบบถูกต้อง ต้องเข่าข้ออย่างเดียวนะครับ
เข้าคอสุดยอด
ถึงอยู่ สุดยอดครับพี่น้องแก้ว
แจ๋ว
very good เอายัง
เอา คันนี้เป็นไงเอ่ย ปกติ สรุปผลงานครับผม ค่ำคืนนี้ครับ นี่ครับผมพอได้อยู่ครับผม
สุดยอดครับ very good
ไม่มากไม่มาย
3-4 โลได้ซ้ำนี่ก็
ประมาณ 3-4 โลได้ครับผม
รู้แล้วครับ 600-700 แล้วพี่น้องนี่
ก็ พอได้ครับหาอยู่หากินครับช่วงวันหยุด
600-700 พ่อจะ
หลังเลิกงานอะไรประมาณนี้ครับผม
นี่ อันนี้แค่กลางคืนนะ3 โล 4 โล
กลางคืน
3 โลน่าจะประมาณ3 โลกว่านี่แค่กลางคืนนะ
เดี๋ยวรอรอบเช้าอีกครับผม
แล้วเช้าอีกอ่ะ แล้วหนูยังไม่ออก
รอบเช้าอีก
เสียงรถไฟ
นี่รอบกลางคืน
เดี๋ยวนอนนี่
รอบเช้าก็รอลุ้นครับผม รอบเช้าก็ไม่ทิ้งนี่อ่ะ
บ่วงกับบ่ได้ใช้หลายพร้อมมื้อนี้ บ่ได้ใช้บ่วงหลายไม้กะ บ่ค่อยประทับใจปานใด
ไม่ค่อยประทับใจครับ
มันเขาเจ้าจูดหน้าพี่น้องเขาเจ้าจูดหน้ากับฉีดยา
ฉีดยาคะนาด้วยมาถึงกับพายเป้เลย <laughs> ฉีดยาครับผม
ฉีดยา ง่ายบ่ได้แล้ว
ก็รอลุ้นครับผมผลงานครับพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนะครับผม ก็รอชมครับผลงานคลิปพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็คลิปนี้ก็โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ